เรื่องเล่าการสังหารอาเบลโดยคาอิน ปฐมกาลบทที่สี่ หลังจากที่อาดัมและเอวาถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดน พวกเขามีลูกสองคนชื่อคาอินและอาเบล คาอินเป็นพี่ชายทำงานเป็นชาวนา ส่วนอาเบลเป็นน้องชายทำงานเป็นคนเลี้ยงแกะ วันหนึ่งคาอินและอาเบลต่างนำของถวายไปยังพระเจ้า คาอินนำผลผลิตจากไร่นาของเขาส่วนอาเบลนำแกะที่ดีที่สุดจากฝูงของเขามาถวาย พระเจ้าพอใจในของถวายของอาเบลมากกว่า และมองข้ามของถวายของคาอินทำให้คาอินรู้สึกอิจฉาและโกรธ พระเจ้าตรัสกับคาอินว่า ทำไมเจ้าจึงโกรธ ถ้าเจ้าทำดีเจ้าก็จะได้รับการยอมรับ แต่ถ้าเจ้าทำไม่ดีบาปกำลังหมอบอยู่ที่ประตูมันอยากได้เจ้าแต่เจ้าต้องเอาชนะมัน คาอินไม่ได้ฟังคำเตือนของพระเจ้า วันหนึ่งเขาชวนอาเบลออกไปยังทุ่งนา แล้วในที่นั่นคาอินก็ฆ่าอาเบลน้องชายของเขา พระเจ้าตรัสถามคาอินว่า อาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหน คาอินตอบว่า ข้าไม่รู้ข้าเป็นผู้ดูแลน้องของข้าหรือ พระเจ้าจึงตรัสว่า เจ้าได้ทำอะไรลงไป เลือดของน้องชายของเจ้าร้องออกมาจากแผ่นดินหาข้า เจ้าเป็นคนต้องสาปจะต้องเป็นคนพเนจรไปในโลก คาอินบอกนะว่า การลงโทษของข้าหนักเกินไปใครที่พบข้าจะฆ่าข้าแน่ พระเจ้าตรัสว่า ถ้าใครฆ่าคาอินเขาจะถูกลงโทษเจ็ดเท่า และพระเจ้าตั้งสัญลักษณ์บนคาอินเพื่อป้องกันไม่ให้ใครฆ่าเขา คาอินจึงต้องไปจากหน้าพระเจ้าและไปอาศัยอยู่ในดินแดนโนดทางตะวันออกของเอเดน ติดตามเราเพื่อสำรวจเรื่องราวลึกลับและบทเรียนจากพระคัมภีร์ที่น่าตื่นเต้น อย่าพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามและกดกระดิ่งเลย